Bloomberg รายงานว่า iOS 19 จะปรับดีไซน์ใหม่หมดครับ เป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่นับตั้งแต่ iOS 7 เลย หลังจากที่ผมรายงานข่าวนี้ไปที่ Facebook iMoD โอ้โห คอมเมนต์เพียบเลยฮะ บางคนก็รอการดีไซน์ใหม่ บางคนก็เห็นภาพแนวคิดที่ผมแนบเข้าไปก็บอกว่ามันไม่ได้สวยเลย เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเนื้อข่าวจะเป็นอย่างไรบ้าง Bloomberg ครับเขารายงานว่า Apple วางแผนนะที่จะ redesign ทั้ง iOS 19 iPadOS 19 รวมถึง macOS 16 ด้วย จะเป็นการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด คือที่ข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการแบบปรับโฉมไม่ทิ้งคราบเดิมเลยด้วยซ้ำเปลี่ยนใหม่หมดทั้งเรื่องของหน้าจอการใช้งาน และรูปแบบการทำงานด้วย มันมีคำหนึ่งนะที่รายงานข่าวเขาระบุไว้ เขาใช้คำว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีการปรับปรุงรูปแบบไอคอนเมนูแอป หน้าต่างการใช้งานปุ่มต่างๆ และจะมากกว่าการเปลี่ยนดีไซน์ แต่จะเปลี่ยนไปในแง่ของสุนทรียศาสตร์ด้วย อันนี้ผมไม่เข้าใจว่ารูปแบบจะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าเขาจะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานใหม่หมดครับ ทั้งตัวหน้าจอการทำงาน การแตะการกดอย่างเงี้ยอาจจะเปลี่ยนทิศทางใหม่ตรงนั้นด้วยก็ได้นะครับรายงานบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเป็นการยกเครื่องนับตั้งแต่ที่ Apple เคยทำมา ถ้าเป็น iOS เนี่ยตั้งแต่ iOS 7 ถ้าเป็น macOS ก็เป็นตั้งแต่ macOS Big Sur เราย้อนกลับไป iOS 7 ก่อน ถ้าใครจำไม่ได้ผมเนี่ยเกิดทันนะ ทันยุคนั้น ตอนนั้นเนี่ยผมใช้ iPhone 4 น่าจะ iPhone 4 iPhone 4S นี่แหละ แล้วเป็น iOS 6 ดีไซน์มันก็จะเป็นแบบคลาสสิกหน่อยสวยงาม จะเป็นดีไซน์ดั้งเดิมที่ Apple เคยใช้มา แล้วพอ Apple เปิดตัว iOS 7 ปั๊บเนี่ยมันเป็นการปรับโฉมใหม่หมดเลยนะครับ จากที่เคยเป็นปุ่มๆนูนๆ3มิติก็จะรู้สึกมีความโปร่งแสงมีความแบนลง หน้าจอใช้งานง่ายขึ้น มาพร้อมกับฟอนต์ที่สวยงามขึ้น ตัวนี้ผมเคยติดตั้งตอนที่ใช้ iPhone น่าจะ 4S อัพขึ้นมาเป็น iOS 7 ส่วนตอนนั้นใช้ iPad mini รุ่นแรกอยู่ก็ได้อัปเกรดเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่เจอปัญหาตอนนั้นนะ ถึงแม้ว่าตัวหน้าจอการทำงานเนี่ยมันจะดูดีดูสวย ดูสวยงามใช้งานง่าย แต่มันแลกมากับประสิทธิภาพครับ โอ้โห ตอนนั้น iPad mini 1 ผมเนี่ยกระตุกมากใช้งานแทบไม่ได้เลย รวมถึง iPhone 4S ของผมด้วย ดังนั้นมันก็เป็นหนึ่งข้อกังวลครับที่คนกังวลว่าถ้ากรณีที่ Apple เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ตั้งแต่ iOS 18 เนาะกลับมาเป็น iOS 19 แล้วใช้ดีไซน์ใหม่หมด มันจะมีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานหรือเปล่า อันนี้จะเป็นหนึ่งข้อที่สำคัญอย่างที่ 2 ที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงทางด้านสุนทรียศาสตร์เนี่ยแล้วก็รูปแบบการทำงานเนี่ยคนจะต้องปรับตัวเยอะไหมก็เป็นข้อกังวลแต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่เปิดตัวนะครับมันยังเป็นข่าวลืออยู่อ่ะต่อมาเรามาดูเรื่องข่าวลือของดีไซน์ใหม่ที่ว่าในข่าวนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่าใช้ดีไซน์แบบไหน แต่ก่อนหน้านี้มันเคยมีรายงานข่าวบอกว่า iOS 19 เนี่ยจะยกเครื่องดีไซน์ใหม่หมด แต่บางส่วนจะใช้ดีไซน์เหมือนกับ Vision OS ของ Vision Pro ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ย Vision OS มันเป็นระบบปฏิบัติการของแว่น Apple Vision Pro นะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมีความโปร่งแสงสวยงามนะ ดูแบบบางๆ สบายตา ไอคอนของเขาจะเป็นไอคอนวงกลม ดังนั้นมันก็เลยมีการมาผูกมาเชื่อมโยงกันแล้วว่าสรุปแล้วเนี่ย iOS 19 จะใช้ดีไซน์ไอคอนเป็นวงกลมหรือเปล่า เหมือนกับตัว Vision OS ของ Vision Pro หรือเปล่า ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ครับ ผมยังมองว่าไอคอนของบนสมาร์ทโฟนบน iPhone อย่างเงี้ยอาจจะยังเป็นตัวสี่เหลี่ยมขอบมนเหมือนเดิม เพราะว่าการใช้งานของเราเนี่ยเราต้องใช้นิ้วสัมผัสหน้าจอ การที่เปลี่ยนไปใช้ไอคอนวงกลมเนี่ยการแตะสัมผัสเนี่ยอาจจะยากหน่อย ผมยังมองว่ารูปแบบไอคอนเนี่ยอาจจะยังเป็นสี่เหลี่ยมขอบมนเหมือนเดิม แต่ดีไซน์เขาอาจจะมีความโปร่งแสงมีความแบนราบลงก็ได้เหมือนกับตัวไอคอนบน Vision OS ก็ได้อันนี้ 1 ข้อที่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ และก่อนหน้านี้ยูทูบเบอร์ช่อง FPT เขาได้เผยภาพแนวคิดตัวหนึ่งน่าสนใจมาก ภาพแนวคิดตัวนั้นมันเป็นการอ้างอิงจากข่าวลือด้วยครับเขาบอกว่าแอปกล้องใน iOS 19 เนี่ยจะดีไซน์ใหม่เหมือนกับหน้าจอของ Vision OS เลยก็ไปดูกันได้เดี๋ยวผมแนบภาพ insert เข้าไป ถ้าเราเห็นในภาพเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์โปร่งแสงนะ การดีไซน์ออกแบบคล้ายๆกัน แต่ในข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะครับว่าดีไซน์แบบนี้จะถูกนำไปใช้ในแอปติดเครื่องตัวอื่น และการตั้งค่าระบบบน iOS 19 หรือไม่ อันนี้ไม่มีข้อมูลนะฮะ แต่ผมมองว่าถ้า Apple เปลี่ยนดีไซน์ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเราใช้ดีไซน์เดิมมานานแล้ว อย่างที่เราเห็นในดีไซน์ iOS 18 ตรงนี้ผมมองว่ามันใช้มาหลายปีมากเลย ย้อนกลับไป 17 16 15 14 13 12 11 มันใช้ดีไซน์แบบนี้หมด เป็นแบบนี้หมดเลย สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาใน iOS เวอร์ชันใหม่ๆ เป็นการปรับแต่งหน้าจอนะฮะ การปรับแต่งธีมสีไอคอน แต่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมด ดังนั้นถ้า iOS 19 เปลี่ยนโฉมใหม่หมดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ทางเว็บไซต์ครับที่ผมเอาข่าวมาก็เป็นเว็บไซต์ Maxumo เขาตั้งข้อสังเกตว่าการที่ Apple เนี่ยผลักดันเรื่องดีไซน์ใหม่ของ iOS 19 มันมีอยู่ 2 เหตุผลสำคัญครับ ข้อแรกเพื่อดึงดูดให้ผู้ใช้กลับมาให้ความสำคัญเรื่องการใช้งาน iOS มากขึ้นนะฮะ แล้วก็เป็นจุดดึงดูดไง ตอนที่ปล่อย iOS เวอร์ชันใหม่มา นอกจากจะเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆแล้ว หน้าตาใหม่ก็จะสามารถดึงดูดให้ผู้ที่ใช้ iOS เวอร์ชันเก่าเนี่ยอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 2 อันนี้เป็นเรื่องที่ผมดูก็อาจจะเห็นด้วยนะ เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ หรือว่าดึงความสนใจในการที่ Apple เลื่อนปล่อยฟีเจอร์ Siri โฉมใหม่พร้อม Apple Intelligence ไป ทีแรกเนี่ยเขามีแผนจะปล่อยในช่วงนี้ฮะ ช่วงเดือนมีนาเมษายนนี้ แต่เหมือนมีปัญหาบางอย่างฟีเจอร์ Siri พร้อม Apple Intelligence ใหม่เนี่ยถูกเลื่อนไปปล่อยอัปเดตในปีหน้านู่นนะฮะ ดังนั้นพอไม่มีของใหม่ปล่อยในช่วงต้นปีกลางปีนี้ การเปิดตัว iOS 19 พร้อมดีไซน์ใหม่ก็จะสามารถดึงความสนใจตรงนี้ได้มามากมายพอสมควรนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมพูดมามันก็เป็นข่าวลือนี่ผมย้ำอีกที มันเป็นข่าวลือเท่านั้นมันยังไม่มีการเปิดตัวสำหรับการเปิดตัวของ iOS 19 iPadOS 19 รวมถึง macOS 16 เนี่ยคาดว่า Apple จะเปิดตัวในงาน WWDC 2025 ที่ปกติแล้วนะครับ Apple มักจะจัดในช่วงต้นเดือนของมิถุนายน หรืออาจจะเป็นกลางเดือนก็ได้ ก็จะเป็นในช่วงนั้นฮะแต่ว่าจัดในเดือนมิถุนายนอย่างแน่นอน พอ Apple เปิดตัว iOS เวอร์ชันใหม่ปั๊บในช่วงมิถุนายน การปล่อยอัปเดตก็อยู่ในช่วงนู้นนะครับ เดือนกันยาเดือนตุลานู่นฮะใครที่อยากเห็นตัวเวอร์ชันใหม่ก็รออีกไม่กี่เดือน ผมคิดว่าในช่วงปลายเดือนมีนาเนี่ย Apple น่าจะประกาศวันจัดงาน WWDC ปี 2025 และส่วน iOS 19 จะเปิดตัววันไหนก็รอติดตามกันนะครับ